ตามันให้หนูเล็กถ่ายรูปนะ ตามันทิพรส
คั่วนี่มันจั่งบ่อึด มีดมันก็คม คั่วนั่นก็บ่คม ใช้น้ำปลาทิพรส
ละเอียดมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำปลาร้าบองกันนะคะ สูตรเฉพาะของเราเลย นี่เซียนปลาร้าจ้ะแม่ม่วย ตอนนี้เรากำลังคั่วพริกอยู่ค่ะทุกคน ใช้เตาถ่านในการทำปลานี่ทุกขั้นตอนนะคะ ต้องใจเย็นจริงๆ นี่ค่ะ คั่วทุกอย่างให้สุก บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย นี้หอม ใส่หอมกระเทียม วัตถุดิบและส่วนผสมของเรา ตอนนี้เรากำลังปอกอยู่นะคะ แล้วก็จะนำไปล้างจ้า ขั้นตอนการปอก ทำทุกขั้นตอนสะอาดนะคะ ไว้ใจได้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะ แค่นี้ก่อน ส่วนอันนู้นเป็นตะไคร้กับปลาร้าค่ะ ปลาร้าตัวสวยๆเลย ล้างด้วยน้ำปลาทิพรสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับกัน หัวไม่เอา หางไม่เอานะคะ เอาแต่ตัว ตัดออกทุกตัวจ้า คั่วปลา
ต้องละเอียดเลยนะ
เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ เอาให้ละเอียดเลย ละเอียดยิบเลย โอ้ จะไม่เหี่ยอีกแล้วสู สองตอนแล้ว สองตอนแล้ว
หั่นเหรอเด้อ
คั่ว
อ๋อ ถ่ายวิดีโอเนาะ ช่วงนี้ถ่ายวิดีโอเนาะ
ทำอย่างขยันนะ
เคยไหม เคยไหม ตอนแรกก็เย็นเซ็งเยอะ ว่าจะดูเย็นออก